สวัสดีค่ะ มาฟังข่าวดารากันค่ะ รู้แล้ว ไก่ภาษิตยังมีโอกาสเป็นผู้ประกาศช่องสามต่อหรือไม่ ทำหลายคนฮือฮาอย่างมากสำหรับประเด็นของไก่ภาษิตและตูนปรินดา ผู้ดำเนินรายการรายการเรื่องเด่นเย็นนี้ เผยข่าวน่าตกใจ มีข้อความเข้ามาในไลน์แจ้งว่า เรียนทุกท่านขออนุญาตแจ้งว่าวันนี้หลัง สิบเจ็ดนาฬิกา ทาง เอช อาร์ จะมีเมลถึงบุคคลที่เราจำเป็นต้องให้เข้าโครงการปรับโครงสร้าง เลิกจ้าง จาก เอช อาร์ ขอบคุณค่ะ ล่าสุด คุณไก่ภาษิตโพสต์อินสตาแกรมตอบประเด็นข้างต้น หลังทุกคนสงสัยว่าคุณไก่โดนเลิกจ้างหรือไม่ โดยเผยว่าถามกันมาเยอะมาก ยังทำงานปกติครับ ไม่ได้รับอีเมลครับ เรื่องเด่นเย็นนี้ สิบหกนาฬิกา